สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arsenal พบกันที่นี่กับ Arsenal Holic Thailand กับผมณัฐธาดลครับ ที่ Facebook กับ YouTube Channel ที่ Arsenal Holic Thailand เหมือนกันเลยครับผม ในวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 21 เดือนมกราคม 2562 มีอะไรบ้างนั้นกับช่วงของ Arsenal Update ต้องขอบคุณกับช่วงนี้ที่ @777SBO @777SBO นะครับ คลิปเมื่อวานที่เป็นคลิปบทวิเคราะห์หลังเกมที่ Arsenal ชนะเชลซี 2-0 โดน YouTube แบนนะครับ แล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพนะฮะ ก็เลยทราบว่าอ๋อลิขสิทธิ์ภาพแรงถึงขั้นที่แค่ crop มาแค่หน้าเนี่ย แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปนี่ก็โดนถึงขั้นแบนเลย เดี๋ยวคงต้องหาวิธีการอื่นๆครับ ที่จะอธิบายหลังเกมให้เห็นกันชัดขึ้นเข้าใจขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าจะหาทางออกอันไหนตรงไหน เรามี intro ใหม่ด้วยนะครับผมที่ทำมาสำหรับเรื่องของปีนี้ ข่าวแรกครับของอาร์เซนอลของเราก็เป็นการประกาศจากเป็นทางการที่สโมสรอาร์เซนอลครับออกมา confirm แล้วว่าสเวนมิสเลนทัตเนี่ยจะลาออกอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์นี้ครับสเวนมิสเลนทัตหัวหน้าในการสรรหาผู้เล่นของสโมสรได้ยื่นใบลาออก และจะมีผลในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ซึ่ง ถามว่ามันเป็นข่าวดีหรือเป็นข่าวร้ายของทีม ผมคงไม่ต้องพูดอะผมบอกแค่ว่านักเตะบรรดานักเตะที่เข้ามาของสเวนเนี่ยมีใครบ้างนะครับ มิกกี้มีกิเตเรียน โอเบมายัง โซคราติส ปาปาทาโทบูลอส ดิโนส มาโนปานอส เกนดูซี่ ตอเรรานะครับ แค่ 6 คนนี้เนี่ยที่เมื่อดูแล้วก็ถือว่าเข้ามาแล้วก็เติมเต็มศักยภาพของอาร์เซนอลได้เยอะเยอะทีเดียวนะครับ ซึ่งถามว่าเสียดายไหม ก็คงเสียดายมากๆทีเดียวเหมือนกันนะครับผมแต่ก็คงต้องยอมรับแล้วก็ดูว่าการจะสรรหานักเตะเข้ามาของอาร์เซนอลต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสเวนอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่เดือนธันวาคมในปี 2017 ครับ แล้วก็ถึงวันที่อันนี้ก็ 1 ปีกับอีก 2 เดือนกว่าๆนะครับสโมสรก็ขออวยพรให้เขานั้นประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งในอนาคต และขอขอบคุณกับทุกอย่างกับการทำงานอย่างหนักในนามของอาร์เซนอลสเวนก็กล่าวว่ามันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษครับที่มีโอกาสทำงานให้กับสโมสรอย่างอาร์เซนอลซึ่งสิ่งที่เป็นช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของผมมากๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมตื่นเต้นครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน อนาคตต่อไปของสโมสร แล้วก็ผมเองเนี่ยกำลังตั้งตา รอความท้าทายครั้งใหม่ของตัวเองด้วยนะครับ ก็คงต้องรอดูครับว่าหลักๆเนี่ย สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวยังไงต่อไป ตอนนี้นะครับผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรที่มีการแต่งตั้งเนี่ย เอดูออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วว่าเขาไม่สนใจที่จะมาร่วมวงกับอาร์เซนอลเพราะเขากำลังนั่งเป็นประธานเทคนิคให้กับสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลซึ่งเป็นเรื่องของทีมชาติอยู่นะครับซึ่งอาร์เซนอลมีข่าวว่าต้องการที่จะไปดึงมาร์คโอเวอร์มาร์สมีคนชอบถามผมว่าสรุปเขาอ่านว่ามาร์คโอเวอร์มาหรือว่ามาร์คโอเวอร์มาร์สนะครับ โอเวอร์มาร์สมาร์สของเขาเป็น MARS ถ้าคุณจะอ่านโอเวอร์มาร์สก็ได้หรือจะเป็นโอเวอร์มาร์สก็ได้ไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับแต่คนไทยมักจะ stick เรื่องพวกนี้ซึ่งบางทีแล้วก็ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ทีเดียวนะครับก็ตอนนี้คือเขาทำงานกับ Ajax อยู่แล้วก็เขาเองเนี่ย มีชื่อตั้งนานแล้วว่าอาจจะมา รับตำแหน่งนี้ให้กับอาร์เซนอลนะครับผมแต่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยแต่ตอนนี้คาดว่าเดี๋ยวคงจะเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวรอกัน อีกอึดใจจากเรื่องของการประกาศผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรกันด้วยนะครับถามว่าผู้อำนวยการเทคนิคเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงกันบ้างนะครับถ้าเป็นผู้อำนวยการเทคโนเนี่ยก็จะใหญ่กว่าถ้าเป็นผู้อำนวยการเทคนิคมันก็จะเล็กกว่าทุย <laughs> ไม่ใช่เป็นเรื่องของแล้วแต่บทบาทหน้าที่ครับทั้งเรื่องของการไปเจรจาเรื่องของการสรรหาบางอันก็เป็นเรื่องของการควบคุมการซื้อขายแล้วแต่ว่าจะได้รับนโยบายยังไงนะครับได้รับหน้าที่ตรงไหนแต่แน่นอนครับว่าเมื่อดูจาก หน้าที่คร่าวๆตรงนี้แล้วมันส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อ การจะสรรหาหรือแม้แต่เรื่องของแมวมองเขาเข้ามาแน่นอน นะครับเดี๋ยวลองติดตามเพิ่มเติมในเรื่องของตรงนี้ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ กลับไปสู่เกมที่อาร์เซนอลเอาชนะ เชลซี 2-0 นะครับหลังเกมกับฝั่งของ อูไน เอเมรี่ครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างกับแผนการเล่นต่างๆกับ 4-4-2 จริงๆเขาบอกว่าเกม diamond แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นกฎตายตัวครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอทีมไหนถ้าเจอกับเวสต์แฮมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเจอกับแมนยูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเจอคาร์ดิฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสำคัญคือเรื่องของการหาสมดุลให้กับทุกทีม นักเตะทุกคนที่จะลงเล่นนะครับบางครั้งเนี่ยพวกเขาเนี่ยสามารถเล่นรวมกันได้บางครั้งเนี่ยมันก็ที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วบางเกมเนี่ยเราต้องการระบบการเล่นในอีกแบบหนึ่งบางเกมก็ต้องการเล่นในอีกแบบหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งเป็นใครแต่ผมเองก็มีความสุขครับกับสิ่งที่นักเตะพยายามที่จะทำกันอยู่ซึ่งนัดนี้เนี่ยนักเตะทุกคนก็ช่วยกันเล่นเกมรับนอกเหนือจากโอบาแล้วที่เล่นได้ทั้งขวาซ้ายแต่เขาเองเนี่ย ไม่ว่าจะยืนตรงไหนเขาก็มีบทบาทที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็สำคัญสุดก็คือเรื่องของ attitude ของเขานะครับเมื่อผมบอกว่าเขาควรจะทำอะไรได้เนี่ยเขาตอบทันทีว่าผมจะทำครับบอส ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่มีแบบ มันผมอย่างนี้ดีกว่าไหมไม่มีเลยแต่ว่าโอบาบอกโอเคครับอย่างที่เห็นว่าลงไปสปินช่วยทีม ป้องกันประตูอยู่นะครับยอดเยี่ยมมากเรื่องของเกมรับอย่างที่บอกว่านักเตะทุกคนก็มีส่วนร่วมของเกมรับอย่างแรกคือทุกคนเนี่ยมีความคิดที่จะช่วยพยายามหาที่ว่างหาโอกาส นะครับช่วยตั้งเล่นเกมรับแล้วก็หาโอกาสบุกใส่เชลซีถึงแม้ว่าเราจะมีสถิติกับการครองบอลน้อยกว่าเชลซีแต่ว่าการที่เชลซีนั้นครองบอลเยอะพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหาจังหวะการ โจมตีเข้ามาหานักเตะในตำแหน่งสุดท้ายได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือการทำงานอย่างหนักของทีมทุกคนวิ่งกันเยอะมากแล้วก็เชลซีก็วิ่งเยอะแต่ว่าเราวิ่งเยอะกว่าแต่ว่าเรามีการ cover ช่วยเหลือกันนะครับช่วงของ30นาทีแรกเนี่ยเราทำได้อย่างที่ต้องการส่วนครึ่งหลังเกมมันต่างออกไปเพราะว่าเราเล่นเกมรับเยอะขึ้น นะครับซึ่งมันก็ส่งผลแล้วว่าการที่เราเล่นเกมรับได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ทำให้เรานั้นเก็บ clean sheet ได้นะครับส่วนรูปแบบเกมก็อย่างที่บอกว่าการ pressing คือหัวใจสำคัญของการเล่นเลยนะครับเราเพิ่มเติมเรื่องของ speed เกมเข้าไปไม่พอเริ่มเพิ่มเติมด้วยเรื่องของจิตใจของนักเตะแต่ว่าสำคัญแล้วเนี่ย เราเข้าใจโครงสร้างของเชลซีค่อนข้างมากนะครับวันนี้โครงสร้างเกมของเชลซีเนี่ยเราชัดเจนครับว่าพวกเขาเริ่มต้นจากการครองบอลจากเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ส่งให้กับจอร์จินโญ่ดังนั้นเราจึงต้องไป pressing ตั้งแต่เซนเตอร์แบ็กแล้วก็ถึงจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะมีประตูมากกว่าฝั่งของเชลซี นะฮะ ส่วนอเล็กซองเดลากาซาสครับออกมาบอกว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยที่ทำให้ทีมนั้น ชนะได้เนี่ยเพราะว่าเรานั้นได้ทำตามคำสั่งของโค้ชนะครับสำหรับเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเชลซีเนี่ยพวกเราทุกคนทำได้ทุกอย่างครบถ้วนครับตามกระบวนการที่อุไนเอเมรี่เนี่ยได้สั่งเอาไว้หมดแล้วมันเป็น90นาทีที่เข้มข้นครับเรามีรายละเอียดเล็กน้อยที่ค่อนข้างเยอะแยะไปหมดทุกคนทำงานอย่างหนักและต่อสู้อย่างสุดหัวใจแล้วก็ผลการแข่งขันเองก็ได้มาอย่างที่เราต้องการคุณรู้ว่าคู่แข่งเราแข็งแกร่งมันเป็นเรื่องไม่ง่ายครับที่เจอพวกเขาแต่สุดท้ายแล้ว1ประตูของผมและกับเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันก็คว้า3แต้มมาได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องขอบคุณกับอุไนเอเมรี่ด้วยที่ ทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จเพราะทุกคนเองก็เล่นได้ตามที่อุไนคาดหวังแล้วก็ต้องการนะครับด้วย อย่างนี้เหมือนที่บอกครับว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญ เพราะมันเป็นเกมที่ ถ้าอุไนเอเมรี่เนี่ยพาทีมชนะเขาจะลดเสียงวิจารณ์จากการด่าสังเกตไหมครับว่าเสียงด่าลดลงไปเยอะมาก นะครับแล้วเห็นชัดเจนแล้วว่า นักเตะตัวจริงของ 11 คนเกมนี้กับเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกันกับเวสต์แฮมเนี่ย แทบจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนนิดเดียวเองไม่เยอะ นะครับแต่ว่าการเล่นออกมาคนละแบบเลย นะฮะอย่างที่บอกคือมันเป็นเรื่องของจิตใจที่วันนี้เนี่ยทุกคนเล่นกันออกมาได้อย่างเต็มที่ฝั่งของ โจเซ่ มูรินโญ่ครับออกมาพูดถึง เมซุต เออซิลนะครับว่าควรจะใช้เออซิลยังไงในเรื่องของการเล่นเพื่อที่จะให้นักเตะคนนี้เนี่ยกลับมามีฟอร์มที่ดี โจเซ่ก็เคยทำงานร่วมกันกับเออซิลมาแล้วนะฮะที่เรอัลมาดริดแล้วก็เออซิลเองก็ทำงานได้ดี มันก็มีจังหวะที่ทั้ง โจเซ่เนี่ยออกไปกระตุ้นเขาแล้วก็ทำให้เขานั้นกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเขาบอกว่าณตอนนี้ครับผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น เขามีปัญหาเรื่องของร่างกายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมรู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็เขาเนี่ยสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกอยู่กับอาร์เซนอลผมคิดว่า เราคงต้องตัดเรื่องของสัญญาค่าจ้างออกไป เพราะว่ามีบางมุมในเรื่องของการมุมมองนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของแนวความคิดวิธีการเล่นหรือว่าแท็กติกต่างๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลครับกับผมเองกับเออร์ซิลเนี่ย ก็เคยทำงานด้วยกันนะครับเราทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่กับอุไนแล้วมันอาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่เป็นแบบนั้น นักเตะบางคนเนี่ยอาจจะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอุไนเอเมรี่แต่บางคนเองก็ไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันกับเขาได้กับผมก็เหมือนกัน บางคนทำงานกับผมได้ดีบางคนก็ไม่ได้เลยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความรู้สึกผมแค่รู้สึกว่าเออร์ซิลเนี่ยเป็นนักเตะประเภทที่ต้องการอยู่2อย่างด้วยกันอย่างแรกคือหากคุณใจดีกับเขาเกินไปเขาจะสูญเสียความดุดันเพราะว่าปกติเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่มีความแข็งแกร่งเรื่องของร่างกายหรือว่ามีความดุดันทางจิตใจอะไร นะครับแต่คุณดุกับเขาเกินไป หลงลืมการเอาใจใส่สักเล็กน้อยคุณจะไม่มีทางหาสมดุลของเขาเจอเลยดังนั้นผมคิดว่าเออร์ซิลเนี่ย เล่นได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยต้องหาความสมดุล ที่ดีในการทำงานให้กับเขานะครับก็เหมือนกับเวนเกอร์ครับเวนเกอร์เชื่อมั่นนะครับไม่ดุดันแต่เชื่อมั่นอย่างเต็มที่ นะฮะ แล้วก็อย่างนี้เห็นครับบางทีก็เล่นดีเล่นไม่ดีแล้วแต่ไปแต่ว่าฝั่งของอุไนเมรี่นั้นค่อนข้างที่จะดุดันมากกว่าซึ่งจะทำให้เขารู้สึก ไม่ได้รับความ เป็น comfort zone คือความสบายใจของตัวเองอยู่ นะครับไม่ได้มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นก็เลยทำให้การเล่นออกมานั้นอาจจะไม่ดีก็เป็นไปได้กันด้วยนะครับผม ส่วนข่าวต่อไปของอาร์เซนอลนั้นก็คงจะเป็นข่าวนี้ครับ Adidas ครับก็คงจะออกมาเลือกใช้ ชุดแข่งใหม่ของอาร์เซนอลที่มีการออกมาพูดถึงดีไซน์ว่าชุดเกมเยือนเกมเหย้าคือชุดสีแดงเกมเยือนคือชุดสีเหลือง ซึ่งดีไซน์นี้มีชื่อว่า Bruise Banana นะครับเคยทำในช่วงของปี 199193 แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเลือกใช้ชุดนี้อีกรอบหนึ่งนะครับชุดนั้นก็ตอนนั้นโดนโจมตีค่อนข้างเยอะเพราะเขามองว่าเป็นชุดกล้วยช้ำนะครับคำว่าสามเหลี่ยมคือเป็น V Victory เนี่ยก็อยู่ตรงนั้น แต่ผมว่ามันสวยดีนะอาจจะเพราะว่าผมอาจจะเป็นคนชอบสีเหลืองมั้งแล้วมันเข้ากับเสื้อสีเหลืองดำที่มันกับเสื้อกันหนาวด้วยแล้วก็แบบเหมือนว่ามันสวยอะใครไม่คิดว่าไม่สวยก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าออกมาจริงๆน่าเก็บสะสมไว้แต่ก็รอดูนะครับว่าฝั่งของ DAS เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนกับเรื่องของการดีไซน์ ทิ้งท้ายกับ 2-3 ข่าวกับเรื่องของการซื้อขายนักเตะครับ เดนิส ซัวเรสตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของการจะย้ายสู่อาร์เซนอลรออีก10วันนี้ครับว่าจะเห็นผลหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดคือเขาเองก็ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่ผ่านมาของบาร์ซ่า แล้วก็มากดตามกดไลค์ IG ของอาร์เซนอลเยอะมากนะครับก็เลยเป็นกระแสอยู่ส่วนอีกคนนึงนะตอนนี้อาร์เซนอลมีข่าวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจเกลสันมาตินปีกทีมชาติโปรตุเกสของแอตมาดริดหลังจากที่แอตมาดริดกำลังจะได้โมราต้าของเชลซีเข้าไปเสริมทัพซึ่งเกลสันมาตินเนี่ยย้ายมาสู่ลิสบอนนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาสัญญายาว6ปีแต่แทบจะไม่มีโอกาสลงสนามเลยแล้วก็ลงเล่น ฝีเท้านั้นรู้สึกว่ายังปรับตัวเข้าไม่ค่อยได้และซึ่งอาร์เซนอลให้ความสนใจอยากจะขอยืมตัวมานะครับอันนี้เดี๋ยวลองติดตามเพิ่มเติมว่ามีโอกาสจะเป็นอะไรยังไงในรายของฮาเมส โรดริเกสนะครับเช็คข่าวล่าสุดเนี่ยThe Independent นะฮะ ออกมารายงานว่าอาร์เซนอลกำลังประเมินถึงความเป็นไปได้ครับผมที่จะดึงตัวเข้ามาร่วมทีมนะครับเข้ามาร่วมทีมแบบยืมตัวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีการยื่นข้อเสนอยืมตัวอย่างเป็นทางการอยู่นะครับก็เป็นของ Independent ก็รอดูว่าจะเป็นจริงเป็นจังยังไงในรายของอาการบาดเจ็บเบเยรินนะฮะรายงานล่าสุดคือน่าจะเจ็บยาวถึง9เดือน นะครับเก็บยาวถึง9เดือนซึ่งส่งผลกระทบให้กับอาร์เซนอลอย่างแน่นอนแต่ต้องรอผลการสแกน อีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไง โดยโอกาสที่อาร์เซนอลจะมีการเสริมนักเตะเข้ามาใหม่ในแทนเบเยรินนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับคงจะใช้มาเลนนายสเตฟานลิชไตเนอร์แล้วก็คาร์ล เจนกินสันที่มารับหน้าที่ตำแหน่งนี้แทน นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นจริงเป็นจังขนาดไหนกับข่าวนี้กับเรื่องของเบลินแบบนี้นะครับผมถ้าดูจาก list ถ้าเบลินเกิดเจ็บยาวถึง9เดือนที่เขาว่างจริงๆเนี่ยดังนั้นเบลินจะกลับมาช่วงของตุลาเลยซึ่ง ก็มันจะส่งผลกระทบต่อแบ็คขวาของอาร์เซนอลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลิชไตเนอร์ไม่น่าจะมีการต่อสัญญาเพิ่มเติมหลังจากจบซัมเมอร์นี้แล้วก็จะอาร์เซนอลคงจะมีการเสริมนักเตะเข้ามาตำแหน่งฟูลแบ็ก มาเป็นสำรองเพราะว่า มาเลนไนส์เนี่ยหลังๆมา จริงๆตำแหน่งของมาเลนไนส์เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่เนื่องจากว่าเขาเอง เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เขาเลยถูกเลือกไปเล่นทั้งวิงแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็เจ้าตัวมองแล้วว่าจริงๆเนี่ยชอบเล่นเรื่องของแนวรุกผมเห็นแล้วว่า เขาไม่เหมาะกับการเล่นแนวรับเพราะว่าร่างกายของเขาไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับแต่พอขึ้นไปเล่นแนวรุกปุ๊บเจ้าตัวรู้สึกว่ามี energy สูงมากนะครับถึงแม้ว่ายังเล่นไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางมากนักแต่ จะพัฒนาตัวเองเนี่ยไปได้นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูจาก list นักเตะอาร์เซนอลแล้วครับ ร็อบโฮลดิ้งปิดเทอมยาวก็กลับมาอีก9เดือน และนี่วาเบกก็ 6-7 เดือนล่าสุดก็คือเป็นเบลินก็9เดือน มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนทีมแพทย์ เห็นไหมครับว่า จังหวะที่เบลินไปเจ็บเนี่ย มันเจ็บเพราะอะไรทีมแพทย์ไปเจ็บด้วยไหมก็ไม่เกี่ยวกันนะครับดังนั้นต้องแยกแยะประเด็นนี้ออกไปว่าเป็นอะไรยังไง นี่คือเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้ครับผมขอบคุณกับ @777SBO ขอบคุณกันกับ 777SBO พบกันใหม่ในวันต่อไปครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ